นะครับก็ได้มีการจัดกิจจัดกิจกรรมด้วยเช่นกัน โดยจังหวัดพะเยาได้จัดพิธีทอดผ้าป่าครับสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินและมอบกองทุนหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเนื่องในวันสถาปนากองทุนแม่ของแผ่นดิน ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดสถานหมู่ที่ ห้า ตำบลภูซาง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา นายรัฐพล นราธิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เปิดพิธีทอดผ้าป่าสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินและกองทุนหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดินเนื่องในวันสถาปนากองทุนแม่ของแผ่นดิน ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงห่วงใยในปัญหายาเสพติด อีกทั้งเป็นการเสริมสร้างรายได้สมทบกองทุนแม่ของแผ่นดิน และกองทุนหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
เนื่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่ครบรอบ สอง ทศวรรษกองทุนแม่ของแผ่นดิน ครอบครัวอบอุ่น ชุมชนเข้มแข็ง เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดพะเยา ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมทอดผ้าป่า สมทบกองทุนแม่ของแผ่นดิน และกองทุนหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดพะเยาจำนวน ห้าร้อยเก้า หมู่บ้าน รวมตั้งองค์ผ้าป่าและทอดถวายในวันนี้มียอดบริจาคผ้าป่ารวมทั้งสิ้นจำนวน สามแสนสี่หมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท
พร้อมกันนี้ครับผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาก็ได้ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมอบถุงปันสุขแก่ครัวเรือนตกเกณฑ์ ที พี แมป หรือว่าครัวเรือนผู้ด้อยโอกาสจำนวน สิบแปด ครัวเรือนด้วยครับ